สวัสดีค่ะ พบกับนุก อี พี สอง นะคะ
ค่ะสวนบอนสีสันทรีย์
ค่ะ
พิกัดอยู่ไหนนะคะ
พิกัดนะคะอยู่ที่ตำบลวัดโบสถ์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อย่างที่ได้บอกไว้เลย ว่า อี พี นี้เราจะพาไปชม
สองฝั่งโขงค่ะ
มีชายชลด้วย
จ้า
ชมไปเรื่อยๆนะคะ มีไม้หลายๆตัวเลย เริ่มที่ตัวแรกก็คือตัวนี้เลยนะคะ ต้นแม่สองฝั่งโขง
จ้ะ จ้า
เลี้ยงยังไงถึงได้ต้นโตต้นสวยขนาดนี้คะเนี่ย
อันนี้จะเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ
สวยมากเลยเนาะดูสิ
จ้ะ
สองฝั่งโขงมีจำนวนแบ่งปันนะคะ
มีค่ะ
เดี๋ยวพาไปชมค่ะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นต้นลูกของสองฝั่งโขงนะคะ หน้าหวานๆเลยจ้ะ
หน้าหวานมากนะคะ สวยจริงๆ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ ค่าส่งคิดยังไงนะคะ
ค่าส่งเหมาๆนะคะ หกสิบบาทค่ะถ้ายอด
หกสิบบาท
จ้ะ ถ้ายอดซื้อเกิน หนึ่งพัน นะคะ เราจะส่งให้ฟรีจ้ะ
จะส่งฟรีถ้ายอดเกิน หนึ่งพัน นะคะ ซื้อไปหลายๆต้นเลย จะได้คุ้มๆนะคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นลูกของสองฝั่งโขงทั้งหมดเลยนะคะ
หน้าหวานๆ ชมพูแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ ต้องเก็บต้องเก็บนะคะ
ราคาจับต้องได้แล้วค่ะ
สองฝั่งโขงค่ะ
อันนี้จะเป็นต้นแม่ของธาตุบางแก้วนะคะ
ทานบางแก้วนะคะ ไม้ตัวเทพ ปีหกสี่นะคะ
จ้ะ
ต้นนี้หน้าสวยมาก ธาตุบางแก้ว มีไซส์แบ่งปัน
มีค่ะ
เดี๋ยวพาไปชมนะคะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นต้นแม่นะคะ เราก็มีแบ่งปันนะคะ
ไซส์แม่พันธุ์ มีแบ่งปันมายกได้เลยนะคะใครที่อยากเอาไปทำจำนวนเนาะ
จ้า อันนี้จะเป็นต้นลูกของธาตุบางแก้วนะคะ
ไซส์ลูกๆนะคะ ธาตุบางแก้วนะคะ หน้าสวยมากนะคะ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งมามาหกสิบนะคะ สวยมาก
อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ
ไซส์โตขึ้นมานะคะ ไซส์นี้เท่าไหร่เอ่ย
ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ
สองร้อยเก้าสิบ คุ้มมาก ต้นโตๆเลยนะคะ ธาตุบางแก้วค่ะ
อันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ
ศิลาหุ้มทอง
จ้า
หน้าสวยมาก หน้าออกโทนชมพูนะคะ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ
จ้า
คุ้มมาก
อันนี้จะเป็นต้นแม่ของเพชรเจ็ดสีนะคะ
เพชรเจ็ดสีค่ะ ด่างสวยมากๆเลย เพชรเจ็ดสีมีไซส์แบ่งปันนะคะ
มีค่ะ
ไปชมกันค่ะ
อันนี้จะเป็นไซส์แบ่งปันนะคะแม่พันธุ์ของเพชรเจ็ดสีจ้ะ
เพชรเจ็ดสีมีไซส์แบ่งปันนะคะสำหรับไซส์ตั้งแม่นะคะใครอยากได้มายกได้เลยเนาะ
จ้ะ อันนี้นะคะคือเพชรเจ็ดสีนะคะ
ค่ะ ด่างสวยมาก ด่างแบบไม่ต้องลุ้นนะคะ เพชรเจ็ดสีเท่าไหร่คะไซส์นี้
ราคา สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
สองร้อยห้าสิบค่ะมีหลายต้นเลยนะคะใครโทรมาก่อนก็จะได้ต้นสวยๆไปก่อนเนาะ
จ้ะมีหลายต้นเลยค่ะ ได้เลือกก่อน จ้าอันนี้นะคะจะเป็นลูกของเพชรเจ็ดสีทั้งหมดเลยจ้ะ
เพชรเจ็ดสีนะคะ
จ้ะ
เหมาเหมาได้นะคะ
จ้า
น้องนุ๊กมีราคาส่งไหม
มีค่ะถ้าลูกค้ารับเยอะเรามีราคาส่งให้นะคะแต่ว่าอยากให้ลูกค้ามารับทางหน้าสวนนะคะถ้าเกิดเป็นพ่อค้าแม่ค้า
ค่ะมาเลือก มาเลือกมาชมที่สวนได้นะคะสำหรับราคาส่งนะคะ
ค่ะอันนี้นะคะคือแม่ของดาราลายค่ะ
ดาราลายนะคะ ต้องบอกว่าสวยมากนะคะ ดาราลายมีไซส์เล็กแบ่งปันเนาะ
มีค่ะ ต้นลูกไม้แยกหน่อก็แบ่งปันนะคะ
มีแยกหน่อแบ่งนะคะถ้าไซส์แยกหน่อเท่าไหร่คะ
ไซส์แยกหน่อนะคะราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจ้า
สองร้อยยี่สิบนะคะแล้วก็จะมีไซส์ที่เป็นไม้ผ่าด้วยนะคะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นลูกของดาราลายนะคะ
ดาราลายนะคะไซส์ลูกๆนะคะ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
กัดสีแล้วนะคะ
สวยมากเลยเนาะ กับสีสวยๆแล้วจ้าดาราลาย
ไซส์แม่พันธุ์นะคะของดาราลายนะคะ
ไซส์ตั้งแม่
จ้า
ก็มีปล่อยนะคะ
จ้ะ พร้อมผ่านะคะมีลูกติดด้วย
สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
จ้าอันนี้นะคะจะเป็นลูกของดาราลายนะคะจะเป็น
ดาราลายนะคะ
จ้ะจะเป็นไซส์กลางๆแล้วนะคะ
เอาไป up size ขึ้นกระถางแปดได้แล้วนะคะต้นโตมากๆเลยเนาะ
จ้ะ อันนี้นะคะคือสีบุรีรัมย์นะคะ
สีบุรีรัมย์ค่ะ ต้นแม่พันธุ์นะคะ
จ้ะ
มีไซส์แบ่งปันไหมคะ
มีค่ะจะมีไซส์ baby นะคะแล้วก็ไซส์แม่พันธุ์นะคะ
ไซส์แม่พันธุ์ก็มีเด้อเดี๋ยวพาไปชมค่ะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นไซส์แม่พันธุ์ของสีบุรีรัมย์นะคะ
สีบุรีรัมย์ค่ะ
ไซส์นี้นะคะจะมีกระถางละสี่ร้อยจ้ะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ
ไซส์แม่พันธุ์ก็คือมีหัวพร้อมผ่าแล้วนะคะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นต้นลูกของสีบุรีรัมย์นะคะ
สีบุรีรัมย์ค่ะ สีบุรีรัมย์เท่าไหร่คะ
ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ
เจ็ดสิบบาทราคาสุดคุ้มเลย
อันนี้จะเป็นต้นแม่พันธุ์ของรัตนบุรีนะคะ
รัตนบุรีค่ะ ก้านแข็งใบแข็งเนาะตัวนี้นะคะ
จ้ะ
สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ มีไซส์แบ่งปันนะคะ
จ้ะ จะมีไซส์แม่แล้วก็ไซส์ลูกนะคะแบ่งปันนะคะ
ไปชมกันเลย
อันนี้จะเป็นไซส์แม่พันธุ์ของรัตนบุรีนะคะ
ไซส์แม่พันธุ์รัตนบุรีค่ะ ได้ไปคือขึ้นเขียงได้เลยเนาะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นต้นลูกของรัตนบุรีนะคะ
ไซส์ลูกๆนะคะ ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวโตไปเขาก็จะสวยเหมือนต้นแม่เลย
จ้า อันนี้นะคะจะเป็นบอนเก่านะคะชื่ออินทรรังสรรค์จ้ะ
อินทรรังสรรค์ค่ะ สวยมากนะคะ คือต้องเก็บแล้วแหละ มีไซส์แบ่งปันนะคะ
จ้ะ จะมีไซส์แม่นะคะตั้งแม่พันธุ์นะคะแล้วก็จะเป็นไซส์ลูกนะคะ
ไปชมกันค่ะ
อันนี้จะเป็นไซส์แม่พันธุ์ของอินทรรังสรรค์นะคะ
ต้นแม่พันธุ์มีแบ่งปันนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ไปทำจำนวนเนาะ
จ้ะแม่พันธุ์เราจะเน้นเป็นฟอร์มกอทั้งนั้นเลยนะคะ
สวย มีแต่สวยๆเลยค่ะ ซื้อไปหลายๆต้นเอาไปตั้งโชว์หน้าบ้านเนาะ
จ้ะ
ยิ่งสวยเลย อินทรรังสรรค์ค่ะ
อันนี้จะเป็นไซส์ลูกของอินทรรังสรรค์นะคะ
อินทรรังสรรค์ไซส์ลูกค่ะ
ค่ะ
ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ
อันนี้จะเป็นไซส์กลางนะคะของอินทรรังสรรค์จ้ะ
ไซส์กลางค่ะ ไซส์นี้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้สองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
สองร้อยแปดสิบค่ะอินทรรังสรรค์ค่ะ
จ้ะ ถ้าต้นนี้จะมีลูกแถมให้นะคะ
บางกระถางก็คือได้ลูกติดไปด้วยนะคะ
จ้ะ
กัดสีสวยๆแล้ว
ต้นเล็กของอินทรรังสรรค์ที่ยังไม่กัดสีนะคะ ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาทค่ะ ที่ยังไม่กัดสีนะคะ
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวสีก็มาสวยเหมือนแม่นะคะอันนี้จะเป็นต้นแม่ของชายชลนะคะ
ชายชล ใจสั่นเลยค่ะ คุณผู้ชมสวยมาก
อันนี้จะเป็นฟอร์มกอนะคะ
ฟอร์มกอนะคะ
จ้ะ
เลี้ยงยังไงถึงสวยขนาดนี้นะคะ ฟอร์มกอสวยมาก ชายชลวันนี้มีไซส์แบ่งปันหลายไซส์เลยนะคะ
ค่ะ ไซส์ตั้งแม่ก็มีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปชม
จ้ะ อันนี้จะเป็นชายชลไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะ
ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ
จ้ะ
ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทจ้า
สี่ร้อยเก้าสิบ ก็จะเป็นไซส์นี้นะคะ ถ้าไซส์โตขึ้นมากว่านี้ก็จะ ราคา up ขึ้นตามไซส์เลย
จ้ะ จ้า อันนี้นะคะจะเป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ
ไซส์แม่พันธุ์ชายชล ก็คือมีหลายไซส์เลยนะคะ
จ้า
เริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาท อันนี้จะเป็นชายชลไซส์เล็กนะคะ
ไซส์เล็กค่ะ
จ้ะ ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทจ้ะ
เริ่มต้นที่ แปดสิบ บาท
จ้า
ป้ายแล้วนะคะ ไม่ใช่แบบชายเขียวนะคะ
อันนี้จะเป็นไซส์กลางนะคะ
ไซส์กลางก็มีนะคะ
จ้าราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ มีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์แม่พันธุ์นะคะ
จ้ะ
อยากได้แบบไหนทักมาเด้อ
จ้า
มีแต่สวยๆเลยเนาะ
จ้ะ อันก็จะเป็นมีทั้งไซส์ฟอร์มกอนะคะไซส์ฟอร์มกอแล้วก็มีแบ่งนะคะ
ค่ะ ราคาก็ตามไซส์เลยนะคะหรือว่าถ้าสะดวกเข้ามามาเลือกมาชมก็มายกได้เนาะ
จ้ะ
เอาไปยกตู้ได้นะคะ
จ้ะ จ้ะอันนี้นะคะจะเป็นแสงพระจันทร์นะคะ
แสงพระจันทร์ค่ะ สวยมาก
เรามีลูกแบ่งนะคะลูกเราจะแบ่งให้จากต้นแม่เลยนะคะ
แยกกอให้เลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
แสงพระจันทร์นะคะ มีไม้แยกกอให้ไม้แยกหน่อเนาะ
จ้า
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาไม้แยกหน่อสองร้อยบาทจ้ะ
สองร้อยบาทค่ะ แสงพระจันทร์
จ้ะ อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะ
เจ้าจักรพรรดิ สวยมากๆเลยค่ะ
จ้ะ
มีไซส์แบ่งปันไหมคะ
มีค่ะจะมีไซส์ baby แล้วก็ไซส์แม่พันธุ์นะคะ
เดี๋ยวพาไปชมนะคะ
อันนี้จะเป็นต้นลูกของเจ้าจักรพรรดินะคะ
ต้นลูกค่ะ สวยๆเลย
จ้ะ
มีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ไซส์นี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
ร้อยยี่สิบก็จะเป็นไซส์นี้นะคะ
จ้ะ
ไซส์นี้ล่ะคะ
ไซส์นี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้จะเป็นไซส์กลางของเจ้าจักรพรรดินะคะ
ไซส์กลางลงมานะคะ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้สองร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ
สองร้อยเก้าสิบค่ะ ไซส์นี้
ไซส์นี้สามร้อยห้าสิบจ้ะ
สามร้อยห้าสิบได้ไปหลายๆต้นเลยนะคะ เจ้าจักรพรรดิค่ะ ค่าส่งเหมาเหมาหกสิบนะคะ
จ้า
จะซื้อกี่ต้นก็หกสิบ เหมายกสวนได้นะคะ
จ้า จ้าอันนี้นะคะจะเป็นไก่ราชาวดีนะคะ
สวยมากๆค่ะ
จ้า
พอกัดสีแล้วเป็นไม้ที่สวยน่าเก็บมากเลยนะคะ
จ้ะ
ไก่ราชาวดีนะคะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นฟอร์มกอนะคะ
จะไปกับลมแล้วนะคะวันนี้ลมแรงมาก
จ้ะ
มีไซส์แบ่งปันไหมคะ
มีค่ะเป็นลูกไม้แยกหน่อนะคะ
เป็นต้นแยกหน่อนะคะ
จ้ะ
ราคาเท่าไหร่คะน้องนุ๊ก
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
เริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบค่ะ ไก่ราชาวดี
จ้ะอันนี้สุรเสนนะคะ
สุรเสนค่ะ
จ้ะ
บอนเก่านะคะ ที่ยังคงความสวยแล้วก็น่าเก็บสะสมนะคะ
จ้ะ
ตัวนี้เขาจะมีหูด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
มีหูใต้ใบแบบนี้นะคะ สุรเสนมีไซส์แบ่งปันไหมคะ
มีค่ะจะมีเหลือแค่ต้นเดียวนะคะ
มีไม่เยอะเนาะ มีแค่หนึ่งต้น เดี๋ยวพาไปชมค่ะ
จ้า อันนี้สุรเสนนะคะ
สุรเสนค่ะ
จ้ะ มีต้นเดียวนะคะ
มีแค่หนึ่งต้น ใครจะเป็นผู้โชคดี
รา
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ราคาเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ
เก้าสิบเก้าบาทนะคะ สุรเสนค่ะ
อันนี้จะเป็นต้นแม่ของยักษ์นะคะ
ตอนนี้เป็นยักษ์อะไรเอ่ย
ยักษ์ทศกัณฐ์ค่ะ
ยักษ์ทศกัณฐ์ค่ะ สวย กัดสีแล้วสวยมาก
จ้า
ตอนนี้น้องจะไปกับลมแล้วนะคะ ลมแรงมากๆ ทศกัณฐ์มีไซส์แบ่งปันเนาะ
จะมี จ้ะจะมีไซส์แม่พันธุ์นะคะ
ค่ะไปชมกันค่ะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นลูกของยักษ์ทศกัณฐ์นะคะ
ต้นลูกทศกัณฐ์ค่ะ
จ้ะ จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ
ไม้หน่อค่ะ
จ้ะ
เท่าไหร่คะน้องนุก
ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ
ร้อยเก้าสิบเป็นไม้แยกหน่อนะคะ
อันนี้จะเป็นไซส์แม่พันธุ์ของยักษ์ทศกัณฐ์นะคะ
ไซส์ต้นแม่นะคะ
จ้ะ
มีแบ่งปันนะคะ
จ้ะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
เริ่มต้นสามร้อยเก้าสิบนะคะ
จ้า
มีแต่สวยๆเลยกัดสีแล้วนะคะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นต้นแม่ของหงสุวรรณนะคะ
หงสุวรรณนะคะ
จ้ะ
ไม้โบราณนะคะ
จ้ะ
น่าเก็บน่าสะสมนะคะ มีไซส์แบ่งปัน
จ้ะ
หงสุวรรณราคาเท่าไหร่คะ
ไซส์นี้นะคะจะมีสามต้นนะคะ ราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
ไซส์ตั้งแม่นะคะ
จ้ะ
สองร้อยแปดสิบ มีแค่สามต้น
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นต้นแม่ของมัคควานรังสรรค์นะคะ
มัคควานค่ะ สวยมากๆเลย มีไซส์ลูกๆแบ่งปันนะคะ
จ้ะ ไซส์ลูกนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะ
เริ่มต้นที่เก้าสิบ มัคควานรังสรรค์ค่ะ
จ้ะ จ้าอันนี้จะเป็นต้นลูกของมัคควานรังสรรค์นะคะ
ต้นลูกค่ะ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ราคาอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ
หกสิบนะคะ
ต้นนี้ราคาอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทจ้ะ
เก้าเก้า
จ้า มีสองต้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นต้นแม่ของกวนอิมนะคะ
กวนอิมค่ะ
จ้ะ
ไซส์นี้แบ่งปันใช่ไหมคะ
จะ จ้ะมีแบ่งไซส์แม่พันธุ์แล้วก็ไซส์เล็กนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ
เริ่มต้นที่หกสิบบาทก็จะเป็นไซส์เล็กเนาะ
จ้า อันนี้นะคะจะเป็นแม่กุสุมานะคะ
ตาละแม่กุสุมาค่ะ มีไซส์แบ่งปัน
จ้ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ
เริ่มต้นที่หกสิบบาทค่ะ
จ้า
ตาละแม่กุสุมา
จ้ะอันนี้จะเป็นบอนนอกตู้นะคะหนุมานอมพับพาจ้ะ
หนุมานอมพับพาค่ะ ตัวนี้มีจำนวนไหมคะ
มีค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงราชเสน่หานะคะ
หลวงราชเสน่หาค่ะ ต้นแม่พันธุ์นะคะ
จ้ะ
มีไซส์แบ่งปันเนาะ
เดี๋ยวเรา จ้ะเดี๋ยวไปดูต้นลูกกันค่ะอันนี้จะเป็นต้นลูกของหลวงหลวงราชเสน่หานะคะ
หลวงราชเสน่หานะคะ ไซส์แบ่งปัน ราคาเท่าไหร่คะ
แปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาทค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นไก่เศรษฐีนะคะ
ไก่เศรษฐีค่ะ แบ่งปันกระถางนี้เลยใช่ไหม
จ้า พร้อมลูกนะคะ
ไซส์นี้ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้กระถางนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ได้ลูกไปด้วยนะคะราคายังไม่รวมส่งนะคะ
จ้า จ้ะ
เหมาเหมาหกสิบจ้า
หกสิบบาทค่ะ อันนี้พระพันวษานะคะ
พาพันวาสาบอนสีโบราณ
จ้า
ณ ปัจจุบันนี้แทบจะไม่เห็นแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ใครที่ยัง ตามเก็บไม่ได้ช่วงราคาสูง
จ้ะ
เก็บได้นะคะ ช่วงนี้ราคาน่ารัก ไซส์นี้ปล่อยเท่าไหร่คะน้องนุ๊ก
กระถางนี้นะคะ มีไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ต้นนะคะ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ฟอร์มกอนะคะ สองร้อยห้าสิบ
จ้ะ
พระพันวษา
ค่ะ
ก็สำหรับ อี พี สอง ก็พาชมไม้หลายๆตัวเลยนะคะ
จ้า
ที่สวนมีบริการส่งออนไลน์ทั่วไทยนะคะ
ค่ะ
ค่าส่งคิดยังไงนะคะ
ค่าส่งเหมาเหมานะคะ หกสิบบาทจ้ะ
หกสิบบาทนะคะ
จ้ะถ้า
เหมาเหมา
ยอดซื้อเกิน หนึ่งพัน นะคะ จัดส่งให้ฟรีจ้า
ค่ะ ส่งไปรษณีย์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องนุ๊กฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยนะคะ
จ้ะ จะเป็นเบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสาม เจ็ดสามหก เจ็ดสามแปดเก้า ค่ะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์แปดสี่ สองหกศูนย์ สองสี่สามหก นะคะ สองเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ จ้ะ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ Facebook นะคะ
จ้ะ จ้ะจะเป็น Facebook นุกนิกคาสโนวีนะคะ
ค่ะ
จ้า
ท่านไหนสะดวกเข้ามาเยี่ยมชมก็
ค่ะ
ขอเรียนเชิญที่สวนได้นะคะ มายกต้นแม่พันธุ์ไปเลี้ยง
จ้า
ตั้งโชว์แบบหน้าบ้านได้สวยๆเลย มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ อี พีสาม
อีพี สามค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะคะ
จ้ะ
อี พี สาม มีอะไรบ้างคะ
อี พี สาม จะเป็นไม้แลสวยๆทั้งนั้นนะคะ อยากรู้ต้องรอชมค่ะ
รอชม รอติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
สำหรับ อี พี นี้ ขอขอบพระคุณน้องนุกมากๆค่ะ
จ้ะ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดี